สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับผมเนาะ มื้อนี้ครับ วันที่ 27 ครับผม มิถุนายน 2566 ครับผมเนาะ มื้อนี้ครับผม มาแล้วครับผม FC ทางช่องถามมาหลายมากครับผมเนาะ เลขวิ่งจากสงขลาครับ เลขวิ่งจากสงขลาครับ ถ้าชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับผมเนาะ เพราะว่าครับผม เลขอั้นเยอะมากครับ ผมว่าเล่นเลขวิ่งจะดีกว่าครับผมเนาะ เพราะว่าเลขวิ่งในช่องผมกับแม่นหลายเจ้าครับผม ก่อนอื่นครับ ขอฝาก FC ทางช่องครับผมเนาะ แพรเล็บคุดของดีของปู่ 40 ครับผม ถ้าใครสนใจก็ทักไลน์มาเด้อ FC ทางช่องครับผมเนาะ แล้วก็ย้ำครับผม ย้ำเตือน FC ทางช่องครับ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับ มีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นครับ มีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ ตามนี้ครับผมเนาะ เพราะว่าเพจปลอมเยอะมากครับผม เพจปลอมเยอะมากครับ ก่อนจะไปดูเลขวิ่งสงขลาครับ มาเบิ่งแต่ละเจ้าก่อนครับผมว่ามีตัวใดแน่ครับผมเนาะ ย้ำเน้นเลขวิ่งโค้งสุดท้ายให้ FC ทางช่องครับผม เจ้าแรกครับ เจ้าแรกครับผม นี่ครับ ของพี่หนึ่งคาแคร์ครับ พี่หนึ่งคาแคร์ครับ นี่ครับ งวดที่แล้วให้ 3 กับ 4 มาครับผมเนาะ เลขออก 872 ไม่เข้าครับ แต่ว่า 3 ครับผมเนาะ ลงล่างครับผม ออก 30 ล่าง ก็ถือว่าบ่เข้าครับ เพราะว่าของพี่หนึ่งคาแคร์ครับผม บนอย่างเดียวครับ บนอย่างเดียวเด้อ FC ทางช่อง งวดนี้ได้ 8 กับ 9 ครับ งวดนี้ได้ 8 กับ 9 ครับ แคปหน้าจอครับผม พี่หนึ่งคาแคร์ครับผมเนาะ ต่อมาครับผม ต่อมาครับ เลขวิ่งลูกสาวปู่ 38 ครับ เลขวิ่งลูกสาวปู่ 38 ครับ งวดที่แล้วได้ 3 กับ 2 ครับผม 2 กับ 3 ครับ 2 ขึ้นบน 3 ลงล่างครับ บนออก 72 ล่างออก 30 งวดนี้ได้ 5 กับ 6 ครับ งวดนี้ได้ 5 กับ 6 ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ ต่อมาครับผม เลขวิ่งบนอย่างเดียวครับผม ของพี่ต่าย อ.ลับแลครับ เลขวิ่งมีที่มาบนอย่างเดียวครับ นี่ครับ ก็ถือว่าแม่นยำมากครับผมเนาะ งวดที่แล้วได้มา 5 กับ 7 ครับผม บนอย่างเดียว ออก 72 ครับ งวดนี้ 6 กับ 7 ครับ นี่ครับ บนอย่างเดียวเด้อ FC ทางช่องครับผมเนาะ ไม่เกี่ยวกับล่างครับ แคปหน้าจอครับ ต่อมาครับเลขวิ่งจากเชียงรายครับผมล่างอย่างเดียวครับ งวดที่แล้วให้3กับ4มาเข้าที่30ครับก็ถือว่าเดินดีมากครับผมเนาะเลขเพิ่นครับ เลขวิ่งจากเชียงรายครับล่างอย่างเดียวครับงวดนี้ได้5กับ9ครับงวดนี้ได้5กับ9ครับแคปหน้าจอครับผม งวดนี้ได้5กับ9ครับ ต่อมาครับผม เลข จากปทุมธานีครับผม งวดที่แล้วได้5กับ2ออก72งวดนี้5กับ8ครับ5กับ8ครับจับคู่ครับ51 81 59 89ครับ นี่ครับ4คู่ครับผมบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับ ต่อมาครับเลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ครับ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ครับล่างอย่างเดียวครับ งวดนี้ให้4กับ8ครับ4กับ8ครับจับคู่ครับ41 42 81 82ครับ41 42 81 82ครับนี่ครับ เลขจากเชียงใหม่ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ ต่อมาครับเลขของพ่อยาครับเลขวิ่งพ่อยาครับ5บนล่างครับผมเนาะมาแน่ครับผมเพิ่นว่า1,000,000%ของพ่อยาก็ถือว่าแม่นอยู่ครับผมเนาะ นี่ครับของพ่อยาครับ5มาแน่1,000,000%ของพ่อยาครับผม5เม็ดเดียวครับ แคปหน้าจอครับผม แคปหน้าจอนะครับ ต่อมาครับต่อมาครับ เลขวิ่งนครปฐมครับเลขวิ่งนครปฐม1เม็ดเดียวครับ1เม็ดเดียว แคปหน้าจอครับผมเนาะ1ตัวเดียวครับ1ตัวเดียวครับผม แคปหน้าจอครับผมเนาะ แล้วก็ต่อมาครับผม เลขวิ่งจากสงขลามาแล้ว เพิ่นโทรมาหาเมื่อคืนนี้ครับผมเนาะเพิ่นว่างวดนี้ มันใจแห้งครับผมเนาะ หลังจากงวดที่แล้วให้9มาไม่เข้าครับ งวดที่แล้วไม่เข้าครับผมเนาะ งวดนี้ครับเลขวิ่งจากสงขลาครับ เลขวิ่ง สงขลาครับ เลขวิ่งสงขลาครับ เพราะว่า FC ทางช่องก็ถามมาหลายมากครับผมเนาะย้ำเตือน FC ทางช่องครับผม ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับ มีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ เพจปลอมเยอะมากครับผม อย่าไปหลงเชื่อเด้อ เพราะว่ามีคนหลงเชื่อแล้วก็เสียเงิน หลายคนมากครับผม เพราะว่าในเพจปลอมครับ เพิ่นจะขายลอตเตอรี่ครับผมเนาะ ขายลอตเตอรี่ครับผม แต่แท้จริงแล้วผมไม่ได้ขายเด้อ FC ทางช่อง เข้าใจตรงกันด้วยครับผมเนาะผมไม่ได้ขายครับครับ งวดนี้ได้มาแล้วเลขวิ่งจากสงขลาครับ เลขวิ่งจากสงขลาเม็ดเดียวครับ เม็ดเดียวได้ที่ 6 ครับ 6 เม็ดเดียวครับ เลขวิ่งสงขลาครับ เลขวิ่งสงขลา6 เม็ดเดียวครับผม เลขวิ่งจากสงขลาครับ ไม่เหมือนใครครับผมเนาะ6 เม็ดเดียวครับ มีใครชอบ6ไหม FC ทางช่อง เพิ่นว่ามั่นใจครับผมเนาะ6 เม็ดเดียวครับ6 เม็ดเดียวจากสงขลาเด้อ เป็นแนวทางครับผมเนาะเพราะว่าเพิ่นก็คัดมาให้ครับผมเพิ่นเฮ็ดมาหลายสูตรครับผมเนาะเพิ่นว่าลงที่เลข6เยอะที่สุดเพิ่นว่าครับผม คัดที่มาตัวเดียวครับผมเลข6ครับ1/7/66ครับ <coughs> นี่ครับผม6 เม็ดเดียวครับ เหมือนใครหรือเปล่าดูก่อนครับผมเนาะอันนี้1คอนถม1นครถม1ครับผมพ่อยา5เชียงใหม่4กับ8ล่างปทุมธานี5กับ8เชียงราย5กับ9อ๋อนี่ครับผมตรงกันกับพี่ต่ายอรับแลแล้วก็ของลูกสาวปู่38ครับ5กับ6อันนี้5กับ6อันนี้6กับ7ครับชนกันของพี่ต่ายครับผมเนาะชนกันกับของพี่ต่ายอรับแลให้6มาเหมือนกัน6กับ7แล้วก็ลูกสาวปู่38ก็6กับ7แต่ว่าเลขวิ่งสงขลาครับผม6 เม็ดเดียวครับ6 เม็ดเดียวเด้อ FC ทางช่องครับผมเนาะนี่ครับผมกับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนาครับผม ผมว่าครับผมเนาะ ผมยังมั่นใจเจ้านี้อยู่นะครับผม ครับ ผมว่าเนี่ย ผมมั่นใจเจ้านี้ครับผมเนาะ อันนี้แต่บนว่าเนี่ย บนอย่างเดียวของปทุมธานี ผมว่าผมสองตัวมาหนึ่งตัวเนี่ยพลาดยากครับผมเนาะ ของปทุมธานีครับผมนี่ครับ พลาดยากครับผม5กับ8ที่ผมว่า แต่ว่า6อาจจะมาได้ครับผมเนาะ6ก็จะเป็น ถ้า6มานะครับเนาะก็เป็น68บอกครับ65บอกหรือว่า6จะลงล่างครับนี่ครับ ก็ถือว่าเลขวิ่งสงขลาเป็นครับผมเนาะเลขวิ่งสงขลาได้6เลขวิ่งนครปฐมได้1จับ16บนบวกครับผมจับ16 1 5 18นะครับผมเนาะ ถ้าใครชอบ1ครับผม หรือว่าถ้าใครชอบ5กับ8ก็จับ85 86 56หรือว่า51 81ก็ได้ครับผมเนาะเอาตามนี้ครับผม แคปหน้าจอครับผมเนาะกับสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องเบื้องคลิปนี้ ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับ